ที่นี่สถานี Cha-am ที่นี่สถานี Cha-am ผู้โดยสารที่จะลงสถานี Cha-am โปรดตรวจดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนเลยนะครับ ขบวนรถนี้เป็นขบวนรถเร็วที่ 168 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังจุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานี Cha-am ไปแล้วจะหยุดรับส่งที่สถานีเพชรบุรี ราชบุรี บ้านโป่ง เป็นสถานีต่อไปครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีนะครับถ้าทางอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้นะครับ สถานี Cha-am ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง หวังว่าโอกาสต่อไปจะได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ